はい、皆さんこんにちは、私はサンデーสวัสดีซันครับผมก็แล้วสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับตัวกิจกรรม Winter 2022 ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ ก็จะขอเริ่มจากตัว task หรือก็คืองานก่อนกันละกันนะสำหรับตัวงานนะครับของตัวกิจกรรมในช่วงครึ่งแรกก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัว Daily Weekly แล้วก็รวมไปถึง Limited ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบยังไม่ได้ทำหรือว่าทำไม่เสร็จเนี่ยก็ยังสามารถทำต่อกันได้ แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังนี้ก็ได้มีการเพิ่มงานใหม่เข้ามาอยู่ที่ตัว Daily กับ Weekly นั่นเองนะครับก็เริ่มจาก Daily Task หรือก็คืองานรายวันก่อนก็แล้วกันนะสำหรับงานรายวันนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะมีตัวงานของกิจกรรมแค่อันเดียวใช่ไหมตอนนี้ก็มี 2 งานกันแล้วนะครับซึ่งงานใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นงานที่เราจะได้รับของรางวัลเป็นแต้ม Seasonal Point 1,500 แต้มเลยนะครับซึ่งงานตัวแรกเนี่ยจะมีของรางวัลเป็น 600 แต้มไม่ก็เป็น 900 แต้มนะซึ่งสำหรับตัว Daily นะครับก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะก็คือมันจะเป็นงานที่มีการเปลี่ยนเงื่อนไขไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับอย่างเช่นงานตัวแรกเนี่ยก็จะมีแบบว่าให้เรากำจัด monster 30 ตัวบ้างกำจัด Dead Enemy ของฝั่ง Retem บ้างแล้วก็แบบมีการเก็บของบ้างใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่ให้เราไปเก็บของฝั่ง Retem เอยหรือไม่ก็กำจัด monster ประเภท Alter ในโซนที่แบบต่อสู้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ละวันก็เราอ่านเงื่อนไขกันดูกันละกันนะครับสำหรับของรางวัลเนี่ยตอนนี้ยังเห็นเป็นแบบ 1,500 แต้มต่อวันอยู่เรื่อยๆนะถัดมาก็จะเป็นส่วนของ Weekly สำหรับตัว Weekly นะครับตอนแรกเนี่ยในช่วงแรกก็คือจะมีงานของตัวกิจกรรม 2 ตัวใช่ไหมก็คือจะเป็นงานที่ให้เรากำจัด Rappy ของตัวกิจกรรม 5 ตัว แล้วก็ลง Urgent Quest 1 ครั้งนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยมันจะเป็นแต้ม 7,000 แต้ม แล้วก็สำหรับงานตัวที่ 3 อันนี้ก็ยังมีของรางวัลเป็นแต้ม Seasonal Point 7,000 แต้มเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนของเงื่อนไขเนี่ยก็คือจะให้เรากำจัด Monster Seasonal Enemy นะครับโดยการที่ใช้การโจมตีธาตุลมนะก็คือเราใช้แบบเป็น skill เวทธาตุลมที่แบบเป็นพวก sand กี่ sand อะไรพวกนี้ หรือว่าจะใช้เป็นอาวุธธาตุลมของตัวกิจกรรมก็ได้กำจัด monster ที่แบบเป็นตัว seasonal เนี่ยมาให้ครบทั้งหมด 30 ตัวนั่นเองนะครับซึ่งงานตัวนี้เอาตามตรงกันนะ เราไม่จำเป็นต้องแบบว่าซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับการโจมตีธาตุลมก็ได้ เพราะว่าการโจมตีที่ว่าเนี่ยนับแม้กระทั่งของเพื่อนหรือว่าผู้เล่นคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับก็คือถามว่าเพื่อนๆหรือว่าเรามีผู้เล่นใกล้ๆเนี่ยทำการโจมตีธาตุลมอยู่แล้ว มันก็จะนับในเรื่องของเงื่อนไขของการผ่าน quest นี้ด้วยเช่นกันนะครับก็แค่กำจัด monster seasonal ด้วยการโจมตีธาตุลม 30 ตัวก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับของรางวัลจะเป็นแต้ม Seasonal Point 7,000 แต้มนะก็คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยในช่วงข้างหลังนี้ก็ได้แต้มมาถึงแบบอะไรนะ7,003 ตัวก็เป็น21,000 แต้มกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Weekly นะแล้วก็สำหรับงานตัวอื่นเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Limited อะไรพวกนี้ก็คือจะอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีการเพิ่มงานใหม่เข้ามานะคืองานใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะมีแค่ Daily กับ Weekly เท่านั้นนะครับเรื่องต่อไปก็จะเป็นร้านค้าของตัวกิจกรรมกันบ้างนะครับก็จะอยู่ที่ NPC ชังดี้คนเดิมเลยนะแล้วก็อย่างที่บอกไปใน part แรกนะครับว่าตัว NPC ชังดี้นั้นจะอยู่ที่ทั้งตัวเมือง Central City แล้วก็ Retem City แห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาคุย จากนั้นก็เลือกหัวข้อแรกไปนะครับที่เป็นการแลกไอเทมโดยการใช้แต้ม Seasonal Point ซึ่งสำหรับตัวกิจกรรมในช่วงครึ่งหลังนี้ก็ได้มีการเพิ่มของใหม่เข้ามาตามนี้เลยนะครับก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของ accessory จะเป็น accessory เสือน้อยที่บนหัวนี้เนี่ยมา 1 อัน แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับประดับส่วนหลังที่แบบเป็นในเรื่องของตัวเชือกริบบอนเนี่ยมาอีก 1 อันด้วยนะครับซึ่ง 2 ตัวเนี่ยจะมีราคาได้อยู่ที่ 5,000 แต้มแล้วก็สามารถแลกได้ทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันนะครับถัดลงมาก็จะมีเป็น 20 Star Gem แล้วก็ตัวบัตร Special Scratch Ticket นะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่เซตเดียวใช่ไหมก็คือจะเป็นราคา 1,000 แต้มทั้ง 2 ตัวเลย แต่ว่าอันนี้นะครับจะมีการเพิ่มเซตที่ 2 เข้ามา ก็จะมีแต้มในการแลกเนี่ยอยู่ที่ 1,500 แต้มทั้ง 2 ตัว แล้วก็จำนวนการแลกเนี่ยสำหรับแต้ม Star Gem จะแลกทั้งหมด 5 ครั้ง แล้วก็ตัวบัตร Special Scratch จะสามารถแลกทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดลงมาอาวุธจะเหมือนเดิม และเหมือนเดิม แล้วก็หลอด augment ก็ได้มีการเพิ่มเซตใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเซตของตัวดาดารูโซเพดาสูโซ แล้วก็เนคุสูโซนะครับ ก็คือตอนเนี้ยเราจะเห็นว่ามันจะมีมาอีกเซตหนึ่งซึ่งราคาเนี่ยมันเท่าเดิมเลยนะ ก็คือจะเป็นราคา 1,000 แต้ม แล้วก็ได้ทั้งหมด 10 ครั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ถัดลงมาอีก ก็จะมีเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Alpha Lector ซึ่ง Alpha Lector นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อันนะ ก็คือจะเป็น 300 แต้มกับ 600 แต้ม และได้ทั้งหมด R 100 ครั้ง แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นอันที่ 3 ที่มีราคาเพิ่มขึ้นมาเป็น 900 แต้ม แล้วก็สามารถได้ทั้งหมด 50 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นตัว Enginder ซึ่ง Enginder อันเนี้ยจะมีราคาอยู่ที่ 500 แต้มนะครับ แต่ว่าจะไม่จำกัดจำนวนในการแลกเลยนะ คือถ้าหากว่าเป็นตอนแรกเนี่ยมันจะมีเป็น Enginder ที่ราคา 100 และได้ทั้งหมด 50 ครั้ง แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีการจำกัดจำนวนในการแลกเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรารวมไอเทมทั้งหมด แต่ว่าจะไม่นับอันล่างสุดที่แบบเป็น Enginder นะ เราต้องใช้แต้มทั้งหมดในการแลกนะครับ 675,000 แต้ม ซึ่งมันจะเป็นแต้มที่เกิน limit ในการเก็บด้วยซ้ำนะ เพราะว่าในเรื่องของตัวกิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถเก็บแต้มได้ 150,000 แต้มต่อสัปดาห์ และกิจกรรมก็มี 4 สัปดาห์นะครับ หรือก็คือเราสามารถเก็บแต้มเนี่ยได้เต็มที่ก็คือ 600,000 แต้ม เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการคิดกันหน่อยนะครับว่าเราควรจะได้อะไรดีไม่ได้อะไรดีนะครับ ซึ่งขอแนะนำว่าเป็นในเรื่องของตัวอาวุธกันละกันนะ ในเรื่องของตัวอาวุธเนี่ยไม่ได้นำให้แลกจนครบกันละกันนะครับ เพราะว่ามันมีถึง 11 ตัวเลยใช่ไหมซึ่งทางนับตั้งแต่ดาบใหญ่ไล่ลงมาจนถึงตัวเจ็ตบูทเนี่ยมันต้องใช้แต้มที่แบบเยอะกันแบบเป็นหลักแสนเลย เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่ไม่อยากจะแลกในเรื่องของตัวอาวุธแต่ว่าต้องการแบ่งอย่างเช่นอะไรนะ เรื่องของ accessory เรื่องของแต้ม Star Gem แร่หลอด augment หรือไม่เป็น Alpha Lector เนี่ยก็แนะนำว่าแค่ทั้งหมดนี้เนี่ยให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็แต้มที่เหลือเนี่ยจะแลกเป็นในเรื่องของตัวอาวุธ หรือว่าจะแลกไปเป็น Enginder เนี่ยก็แล้วแต่ผู้เล่นแต่ละคนเลยกันละกันนะครับก็แนะนำว่าให้คิดก่อนที่จะแลกกันละกันนะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับนั่นก็คือตัวกิจกรรม Login Bonus นะก็คือตอนนี้ถ้าหากว่าใครที่เข้ามาทำการ login ในเกม ก็จะมีเรื่องกับของรางวัลเพิ่มเติมกันด้วยนะครับซึ่งมันจะเป็นตัว login ของตัว Winter Login Bonus นะซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่จะอยู่ในช่วงครึ่งหลังทั้ง 2 สัปดาห์เลยก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ 26 มกราคมไปจนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2022 กันเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยขอแค่ทำการล็อกอินมาให้ครบ 7 วันเนี่ยก็ถือว่าได้รับของรางวัลทั้งหมดกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในวันแรกเนี่ยจะมีของรางวัลที่เป็นเรื่องของตัวแต้ม Star Gem นะครับ 10 Star Gem วันที่ 2 จะเป็น Photon Chunk 10 อัน วันที่ 3 จะเป็นแต้ม 20 Star Gem วันที่ 4 จะเป็นบัตร Special Scratch Ticket วันที่ 5 จะเป็น 20 Star Gem วันที่ 6 จะเป็นPhoton Quartz 30 อัน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นบัตร Special Scratch Ticket นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นกิจกรรมล็อกอินที่ขอแค่ทำการล็อกอินเข้ามาเนี่ยก็ได้รับของรางวัลกันไปแล้ว แล้วก็มันจะมีระยะเวลาเนี่ยให้ 2 สัปดาห์ แต่ว่าล็อกอินแค่สัปดาห์เดียวเนี่ยก็ถือว่าได้ของรางวัลจนครบแล้วนะครับสำหรับตัวกิจกรรม Winter Login Bonus โอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวกิจกรรม Winter 2022 ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ ก็ได้มีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัว task หรือก็คืองานที่เป็นในส่วนของ Daily กับ Weekly เข้ามา แล้วก็เรื่องของตัวร้านค้า ก็ได้มีการเพิ่มไอเทมใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะแลกในเรื่องของตัวไอเทมนะครับ ก็ต้องมีการเลือกกันดีๆว่าเราต้องแลกอะไรดี เพราะเราไม่สามารถแลกให้ครบทั้งหมดได้ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัวกิจกรรม Login Bonus ที่แบบมีเพิ่มเข้ามาในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปทำตาม หรือว่าต้องการจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็ขอให้ย้อนกลับไปดู part ก่อนกันละกันนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้กันละกันนะ แล้วก็ถามว่าในอนาคตเนี่ยมีการอัปเดตข้อมูลอะไรมาอีกมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้กันเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน